สวัสดีครับ อ่าวันนี้น้องก้าวจะมาทำอะไรครับ ไปดูดูดูน้องก้าวเห็นช้างไหมช้างตัวใหญ่เยอะเลย มาเยอะเลยมีเป็นโขงเลยลูกกลัวไหม ไม่ต้องกลัวพี่ช้างไปเราไปตามหาสัตว์อยู่ใกล้พี่ช้าง
เฮ้ยเจอสัตว์แล้ว
ไหนค่อยๆลงลงได้ไหม ว้าว ช้างตัวใหญ่ พี่ช้างตัวใหญ่รอน้องก้าวอยู่เยอะเลย ทำไมพี่ช้างมาเยอะอย่างนี้ล่ะ
พี่ช้างมาเยอะเลย
ว้าวว้าวว้าว
แล้วก็เห็นยีราฟ
ไหนมีอะไรบ้างไปดูสิครับ
ยีราฟ
ไหน อู้ยีราฟอยู่ตรงขาช้างแน่เก็บสิครับ ไหนเอามาให้ดูสิให้กล้องดูด้วยตัวอะไรครับ
ยีราฟ
ครับอ่า
เฮ้ย ทำไมมันเยอะแบบนี้
อะไรนี่ ไหนเยอะไม่แยะเลยอู้เยอะแยะเลยอ่ะเก็บมา อันนี้อันนี้อะไรครับ
แพะ
แกะ แกะครับ
แกะ ครับ เฮ้ย
อันนี้อะไร
อะไร
เออม้าลาย zebra
Okay.
อันนี้ล่ะครับ
สิงสิงโตไล่อ่อน
สิงโต
หา เฮ้ย
อะไรครับ
นี่
ไหน ตัวอะไรครับ
โป
วัว
วัว
อ่า ไปตรงนู้นตรงนู้นมีอยู่ตรงนู้นน่ะแม่เห็นน่ะใช่ไหม
เฮ้ย
ยืนกินหญ้ากินใบไม้อยู่เลย นี่อ่ะใช่ไหม นี่น้องก้าวไม่เห็นกลับมาเอาแล้วครับ อันนี้ตัวอะไรครับ
ควาย
ควาย ควาย
เฮ้ย
มีอีกไหม ดูดีๆสิพี่ช้างมองน้องก้าวและป่าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
นั่น
ตรงไหนครับเดินดีๆว้าวเรามาเจออะไร ไหน
อ่า
นี่ม้า
หอ
horse
เฮ้ย
หุยอะไรนี่
สิงโต
ไม่ใช่
เสือไทเกอืร์
เส อ tiger ว้าว อยู่ที่พี่ช้างตัวเล็กนี่เอง ว้าวน้องก้าวเจออะไรครับ
ก็เจอมันเยอะ
อู้ไดโนเสาร์ ไดโนเสารัส เยอะมากเลยอ่ะเก็บไปเลยครับ ว้าวทำไมเยอะจังเลย นี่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 น้องก้าวมาดูสิ ว้าวแม่เจออะไรตรงนี้ ว้า
ไอ้สด
ว อันนี้ตัวอะไรครับ
มันสวัสด
แรดโนซอรัสแรด
สวัสดแรด
ครับ มีอีกไหมหาดูดีๆสิ
นี่ ของช้าง
นี่นี่พี่ช้างตัวเล็กตัวนี้ถืออะไรอยู่ ว้าว
ว้าว
ช้างสีฟ้า
ช้างสีฟ้าช้างสีน้ำตาล
มีอีกไหมครับ นี่นี่นี่น้องเก้าน้องเก้าน้องเก้า ว้าวแม่เจออะไร
ช้างตัวใหญ่
ช้าง elephant อยู่บนช้างตัวใหญ่เลย ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไรครับ
ทำไมมันเป็นปลานี่ปลา
อู้ปลาฉลามชัก
นี่นี่ปลาของคน
ปลาฉลามหัวค้อน
นี่ฉลามของจริง
นี่ฉลาม
นี่ฉลาม
อันนี้ก็ฉลามสีน้ำเงินอ่า
มา
ไหนมาดูซิได้อะไรมาบ้าง น้องก้าวได้เต็มตะกร้าเลยครับ อ้าว ป่ะเราไปดูช้างดีกว่าน้องก้าวดูพี่ช้างมีตุ๊กแกด้วยมีจิ้งจกด้วย อุ้ยไปแล้วตุ๊กจิ้งจกไปแล้ว ดูซิพี่ช้างจะไปไหนกันทำไมเยอะจังเลย
ฉันไม่ได้เหมือนกัน
พี่ช้างตัวใหญ่จะเดินทางไปไหนกัน
แม่เขาหยุด
หืม
แม่เขาหยุด
ว้าวว้าว
ไม่ไหลแล้วเขา
เดี๋ยวเบก้าไปตามดูช้างก่อนว่าช้างจะไปไหนกันอ่าน้องก้าหันมาก่อนครับ มายืนตรงนี้ครับ อ่าฝากอะไรนะครับ
ไม่เขาเห็น
อ่า bye bye ด้วยลูก bye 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 อ่าแล้วก็จะไปทำอะไรช้างลูก อ๋อไปนั่งเล่นตรงนั้น ว้าว <laughs> ออกมาได้แล้วป่ะถือตะกร้ากลับบ้านนะครับป่ะ อ่ะ bye bye ก่อนน้องก้าว bye bye นี่ bye bye ทางนี้ bye bye กล้อง bye bye
ไปช้างแล้วก็กลับมาใหม่ก็ไปเล่นนะนะ
ครับ